เราใช้ไมค์อะไรบ้างครับ
อ่ามี เอ็ม แปดสิบ เอส เอ็ม เจ็ด สี่สองหนึ่ง แล้วก็ Royer ครับ
Royal เอส เอ็ม เจ็ด สี่สองหนึ่ง เอ็ม แปดศูนย์ โอ้โห
ไม่ใหญ่ให้มันรู้ไป
โดนลุก ไม่ใหญ่ให้มันรู้ไป
<laughs>
ได้ไหมอะไรอย่างนั้นก็ได้พี่แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยพี่
บนสุดซ้ายมือใช่ไหมครับ
ครับผม โอเค ตัวห้องมันเล็กหรือตัวผมใหญ่วะเนี่ย
เราลองฟังก่อนไหมฮะ
ดีครับ